ครับก็พามาดู สภาพแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับที่ใช้มาแล้ว ห้า ปี อันนี้ ปลวกขึ้นนะครับ มันก็เลยเป็นสีนี้ จริงๆมันยังใช้ได้นะครับ แต่ว่า บี เอ็ม เอส กับ Active Balance มันพังนะครับ เพราะว่าปลวกขึ้นความชื้นมันเข้านะครับ แล้วก็ มันก็เลยช็อตพังนะครับ แต่ว่าแบตเตอรี่ยังใช้ได้อยู่ อันนี้ผมต่อตรงนะครับ ไม่ได้ผ่าน บี เอ็ม เอส ก็ ระหว่างรอ บี เอ็ม เอส ใหม่นะครับ อันนี้ก็ บี เอ็ม เอส ใหม่ก็มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาต่อใหม่นะครับ นี่ครับดูสภาพ นี่คือผมวางไว้ตรงนี้แล้วปลวกมันขึ้นครับ ก็ ขึ้นจนกองเต็มเลยนะครับ ปิด ไอ้แบตเตอรี่นี่มองไม่เห็นครับ พอดีว่า ทำไว้นานไม่ได้มาดู ต่อสวิตช์แสงไว้ ให้มันเปิดปิดเองนะครับ ทีนี้พ่อแกมาดูก็เลยว่า โอ้โหปลวกขึ้นเต็มเลย ดีดูระบบชาร์จนะครับ อันนี้เป็น เอ็ม พี พี ที นะครับ สามตัว สามสิบ แอมป์ ก็ สับมาชาร์จนะครับ เมื่อก่อนจะใช้กับปั๊มน้ำด้วย แต่ตอนนี้ถอดออกแล้ว เอาไปใช้อย่างอื่นครับ อันนี้ก็เป็นชุดชาร์จแบบง่ายๆนะครับ ใช้โหลด ดี ซี ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ต่อเป็นหลอดไฟ ดี ซี นะครับ ใช้สวิตช์แสงในการเปิดปิด